ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สวนยายดา
สวนยายดาเจ๊บุญชื่น
เจ๊บุญชื่น IRPC Smart Farming นะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ อันนี้ก็เป็นเป็นตัวมาช่วยบำรุงต้นไม้
คลินิกหมอดิน โดยเกษตรกรผู้ชำนาญเรื่องดิน ต้มโคล้งทุเรียนหม้อไฟอ่าชื่อมันจะยาวนิดนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะดึงลาเมี่ยนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ศูนย์เรียนรู้และการท่องเที่ยวเชิงเกษตรผสมผสาน สวนยายดาเจ๊บุญชื่น IRPC Smart Farming วันนี้นะครับผมอยู่ที่นี่เลยครับ สวนยายดาเจ๊บุญชื่นนะครับ ที่นี่นี่เขาเป็นเป็นสวนเกษตรนะครับ ที่เป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ เป็น smart farming ด้วย อยากจะรู้ว่าข้างในเป็นยังไง มีผลไม้อะไรอร่อยๆสดๆให้เรากินบ้าง เดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างในกันนะครับ IRPC Smart Farming นำนวัตกรรมและองค์ความรู้ผสานเข้ากับภูมิปัญญาชาวบ้าน โดยน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ทำการเกษตรผสมผสานการท่องเที่ยวเชิงเกษตร รวมถึงผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชน ป้าตรงนี้มันเป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ
เราเราใช้ทำอะไรอันนี้
ใช้แทนพลังงานคือประหยัดไฟได้ครึ่งหนึ่งอะ จากเราเคยใช้
อืม
ร้อยหนึ่งอะเราก็เหลือประมาณหกสิบสี่สิบหรืออะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ ก็คือใช้สูบน้ำ
ดูดน้ำ สูบน้ำ
สูบน้ำที่ใช้ในสวนนี้ทั้งหมดนะครับอ๋อโอเค
ใช่ค่ะ ตอนวันเราก็ต่อไปใช้พัดลมที่บ้านหรือว่าตู้เย็นอะไรได้
ครับใครเข้ามาติดตั้งให้ครับ
ทาง เอ่อทางบริษัท ไอ อาร์ พี ซี ค่ะเขามาใช้พื้นที่
อ๋อ
สวนป่าติดตั้งเป็นกระจายความรู้ให้ชุมชนอื่นเพราะว่าของเรา จะมีคนมาศึกษาดูงานตลอด ก็คือเอานวัตกรรมใหม่ๆมาปรับใช้เพื่อเป็นการลดต้นทุน
อืม ครับ
แล้วก็มาติดในน้ำเนี่ยคือเหมือนเป็นการ ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์อ่าไม่มีบ้านอยู่มีแต่สวนอย่างเดียวเราก็สามารถทำอย่างนี้ได้เลย
ครับ อ๋อโซลาร์เซลล์ลอยน้ำขนาด
ค่ะ
ห้า กิโลวัตต์ ส่งเสริมให้มีการใช้พลังงานสะอาด เพื่อใช้ประโยชน์พื้นที่น้ำได้อย่างคุ้มค่าที่สุด
จุดต่อไปก็คือที่เขาเอาตัวซิงค์ออกไซด์นาโนมาทดลองกับทุเรียน
อ๋อ ปุ๋ยใช่ไหม
ใช่เป็นปุ๋ยค่ะ
อ่าไปไปไปโอ้นี่เอาเข็มปักงี้เลยป่ะ
ค่ะ
<laughs> อันนี้มันคืออะไรครับป้าอันนี้
อันนี้ก็เป็นเป็นตัวซิงค์ออกไซด์
ซิงค์ออกไซด์
นาโนมาช่วยบำรุงต้นไม้เพราะเป็นอาหารเสริมตอนนี้ก็ใช้ชื่อว่าปุ๋ยหมีขาว
อ๋อ ปุ๋ยหมีขาว
ค่ะ ปุ๋ยหมีขาวก็คือเป็นตัวปุ๋ยที่กระตุ้นบำรุงต้นบำรุงใบอันนี้ที่ฉีดคือยับยั้งเชื้อรา
อ๋อ ยับยั้งเชื้อรา
อ่าเป็นการยับยั้งเชื้อราที่ให้ขึ้นต้นแล้วก็ได้สองอย่างหนึ่งประโยชน์คือช่วยกระตุ้น ลำต้นให้แข็งแรงค่ะ
ครับ
ตั้งแต่เช้าถึงสิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ยหลังจากเที่ยงไปแล้วเขาเขาไม่กินแล้ว
อ่า อืม
เพราะในเวลาช่วงเช้าเราให้ยาให้อะไรเราก็จะให้ช่วงนั้นอย่างอย่างตัวนี้เหมือนกัน
อืม
ถ้าให้ช่วงเช้าอ่ะวันเดียวเขาก็จะดูดน้ำหมดไปเลย
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อเข้าใจละ
ค่ะอันนี้เราทำไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำเดือนละครั้ง
อืม
เดือนละครั้งค่ะ
นวัตกรรมปุ๋ยซิงค์ออกไซด์นาโนหรือปุ๋ยหมีขาวซิงค์ออกไซด์ขนาดเล็กระดับนาโนเมตรใช้เป็นธาตุอาหารเสริมที่แทรกซึมในพืชได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็วช่วยเร่งดอกเพิ่มความหวานและขนาดให้กับผลไม้ทำให้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นสร้างภูมิคุ้มกันต้านทานโรคและช่วยฟื้นฟูพืชให้พร้อมมีผลผลิตได้ในฤดูกาลต่อไป
อันนี้ก็จะเป็นฐานเรื่องเกษตรชีวภาพค่ะแล้วก็ตรงนี้เราก็จะมีเป็นคลินิกหมอดิน
ครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับพวกการปรับปรุงคุณภาพดิน
ใช่อันนี้ก็มีคุณลุงมานัสเนี่ยโพแก้วเนี่ยเขาเป็นเขาเรียกอะไร
อ่า
หมอดินประจำตำบลก็โดยรวมกับกรมพัฒนาที่ดินนะคะ
เป็น อืม ครับ
เราจะมีความรู้เรื่องการวิเคราะห์ดิน
ครับ
จะรวมกลุ่มชาวบ้าน
อืม
เอามาวิเคราะห์ก็ส่งทางหน่วยราชการ
ครับ
ค่ะแต่ปัจจุบันนี้เราไม่ต้องไปละ
อืมอืม
เพราะเรามีบริษัท ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยค่ะเขามีทีมวิจัย
เข้ามา support อืมอ๋อ
มาวิเคราะห์เรื่องดินให้เราค่ะ
กลุ่มเกษตรกรแถบนี้เนี่ยก็คือจะอยู่ในกลุ่มกลุ่มนี้หมดทั้งหมดเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็จะบอกว่าใครสนใจเรื่องวิเคราะห์ดิน
อืม
อ่าเราก็จะเชิญชวนเขาเพราะว่าที่นี่จะมีอย่าง
ครับ
กรมพัฒนาที่ดินก็จะมาปักจุดไว้ให้อย่างเงี้ย จุดเก็บตัวอย่างดินอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ซึ่งจะขุดตรงนั้นน่ะสามส่วน
อืม
ขุดออกมาแล้วมาตากไว้ร่อนเอาแต่ผงดินนะคะไปเข้างานวิเคราะห์
ครับ อ่า
เราก็จะรู้ว่าธาตุอาหารตรงนี้มีอะไรที่ขาดจะได้วางแผนการปรับปรุงดินที่ถูกต้อง
อืม
ค่ะ
ไอ้จุดที่เก็บตัวอย่างดินเนี่ยเขามีหลายจุดไหมป้า
มีหลายจุดค่ะ
อ๋อก็คือเขาก็ต้องมีการแบบเหมือนกับเอาไปวิเคราะห์ใช่ไหมว่าจุดนี้ดินเป็นยังไงเพื่อจะปรับปรุง
มีหลายจุด ใช่ เก็บทั้งหมดสี่จุด
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะมีให้เห็นสี่จุด
อ๋อก็คือหมายถึงว่าในสวนเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่จุดแล้วแต่ละสวนก็จะมีที่เหมือนกัน
ค่ะ เหมือนกัน
อ๋อเข้าใจละอ่า
ค่ะก็เอาตัวอย่างดินสี่จุดเนี่ย
ครับ
มารวมกัน
อืม
แล้วก็ไปวิเคราะห์ ออกมาว่าเราธาตุธาตุอะไร
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
เราจะมีวิเคราะห์ออกมาเสร็จแล้วเราจะได้รู้ว่า พื้นที่ดินของเราเนี่ยต้องการอะไรที่จะเสริม
ครับ อื
ค่ะ
ม
ค่ะ
คลินิกหมอดิน โดยเกษตรกรผู้ชำนาญเรื่องดิน คุณมานัทร่วมกับนักวิจัย ไอ อาร์ พี ซี ปรับสภาพดินให้เหมาะสม โดยให้บริการตรวจสอบคุณภาพของดิน และฟื้นฟูสภาพดินให้มีคุณสมบัติเหมาะสมกับการปลูกพืชแต่ละชนิด อันนี้คือเจ๊บุญชื่นนะครับเจ้าของสวนยายดาเจ๊บุญชื่น IRPC Smart Farming นี่โชว์ด้วย <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมจะทำลาเมี่ยนต้มโคล้งทุเรียนหม้อไฟ
ค่ะ
ป้าเคยกินป่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยนะครับเดี๋ยววันนี้ป้าจะได้ลองแล้วป้าป้าเคยเห็นลาเมี่ยนไหม
ค่ะ ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
ไม่เคย
<laughs> เดี๋ยววันนี้ผมจะดึงลาเมี่ยนด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับมีสุกๆให้ผมกินไหมป้า
<laughs> มีแล้วขายหมดไหม
ขายหมด <laughs> ขายหมดแล้ว
ไม่มีจะขายด้วยค่ะ
ลาเมี่ยนเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็น บะหมี่ นะครับเป็นบะหมี่ของจีนเนาะเขาเรียกว่าลาเมี่ยนลาแปลว่าดึงเมี่ยนก็เป็นพวกแป้งพวกอาหารของเขาเนาะ มันก็จะเป็นลักษณะของการทำบะหมี่โดยที่เราจะใช้ การฟาดให้มันเหนียวนะครับแล้วก็ดึงจนเป็นเส้นนะครับ อันนี้แป้งผมก็จะผสมมาแล้วนะครับก็จะมีส่วนผสมพวกแป้งน้ำไข่นะครับถามว่าจริงๆเรียกว่าบะหมี่ไข่ได้ไหมอันนี้ก็เรียกว่าบะหมี่ไข่ได้เหมือนกันนะอันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของจีน <laughs> นะครับสเต็ปของมันเนี่ยก็จะมีตั้งแต่การฟาดให้เหนียวก่อนเนาะ มันจะไม่เหมือนกับบะหมี่ไข่ที่เขาผลิตจากโรงงานเนี่ยกว่าจะมาถึงเราเนี่ยอาจจะใช้เวลาหลายวันเพราะฉะนั้นคือเขาต้องใส่บางอย่างเพื่อให้มันอยู่ได้นานประมาณนั้นนะครับ แต่อันนี้คือเป็นแป้งสดๆที่เราตีแล้วเราก็ดึงเป็นเส้นทุกวันอะไรเงี้ยครับอันนี้จะใช้ความรู้สึกจับนะครับว่ามัน เหนียวพร้อมที่จะดึงหรือยังนะครับอันนี้เวลาฟาดแล้วมันตึงอยู่นะครับก็ผมก็จะฟาดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะนิ่มเลยนะครับอันนี้เริ่มได้แล้วนะครับ ก็มีคนทักว่าผมไปฟิตเนสมา <laughs> จริงๆผมไม่ได้ฟิตเนสเลยนะครับดึงบะหมี่อย่างเดียว
ตอนนั้นทำขายอยู่ตรงสวนที่เมืองเลย
ใช่ครับป้า
นะ แต่ดูได้แต่ทำไม่ได้ ใช้ ไอ้เหนียวอะดึงแล้ว เป็นเกาะป้องกันไม่ให้มันติดกัน
นี่ครับก็จะได้เป็นเส้นลาเมียนแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วเราก็จับลงลวกเลยนะครับคือมันเป็นเส้นสดเนาะเพราะฉะนั้นคือเวลาดึงแล้วมันจะเราต้องลวกทันทีเพราะว่าถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็จะ เกาะตัวเป็นเป็นก้อนเหมือนเดิมนะครับ ตำพริกกันก่อนเลยครับ
เอาหมดป่ะ
เอาเอาทีละครึ่งก็ได้ป้า เอาแค่ตำพอแตกครับป้า
เอาละ
โอเคครับ อ่า ได้แล้วได้แล้วนะครับก็อันนี้เดี๋ยวผมเตรียม ผมเรียกว่าผงผัดนะครับเป็นผงผัดอเนกประสงค์คือใช้ผัดใช้ต้มใช้อะไรได้เลยอัตราส่วนก็คือผงปรุงรสสามส่วนนะครับใช้ไม่ได้หมดนี้นะครับอันนี้ผสมไว้ก่อนเอาไปใช้เมนูอื่นได้นะครับอ่า
อืม
แล้วก็น้ำตาลสองส่วนครับอ่าแล้วก็เกลือหนึ่งส่วนนะครับสมมุติว่าเราตวงด้วยถ้วยนี้ป้าผมก็ใส่ผงผงปรุงรสสามถ้วย
อืม
น้ำตาลสองถ้วยเกลือหนึ่งถ้วยแค่นี้เองครับ
อืม อืม
อ่าแล้วอันนี้เราก็เอาไปใส่เมนูผัดแกงต้มทอดหมัก สูตรเดียวนะครับ รสชาติแบบโอ้โหเป๊ะมาก ไม่ต้องแบบมาเฮ้ยเติมน้ำตาลอีกนิดนึง
ล่ะ
เติมน้ำปลาหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อะไรอะไรอะไรเราถ้าเราใช้ถ้วยเล็กก็ได้ใช่ไหมถ้วยเล็กละ
ง่ายเลย อ๋อ ก็คือจริงๆเวลานั่นน่ะเราผสมใส่โหลไว้เลยป้าแล้วเราก็ใส่เหมือนกับแบบเป็นผงปรุงรสของเราอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
เพียงแต่ว่ารสชาติมันจะแบบถูกผสมแบบเอ่อปรับระดับมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกผมจะคั่วพวกข่าตะไคร้นะครับ แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการคั่วก็ได้ หรือว่าคือผมนะ ผมจะใช้วิธีการคั่วหรือไม่ก็
อืมถั่วมันจะหอมอ่ะ
ย่างก็ได้ป้า อันนี้นะครับ อันนี้ผมก็คั่วแล้วมันก็หอมแล้วนะครับ ก็เอาแค่นี้แหละ อ่า เสร็จแล้วผมก็คั่ว อ่า มีน้ำไม่เป็นไร อ่า นะครับ แล้วก็ข่า ตะไคร้คั่วไปเลยครับ อันนี้คั่วให้หอมเลยครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวพอคั่วเสร็จแล้วเราถึงค่อยมาตำนิดนึงครับป้า อ่า
อืม
ไม่ใช่ตำนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ทุบพอแตกอ่า
ทุบทุบ
ทุบพอแตก
อืม
อืม
เอาตำเบาเบาหน่อย
อืม อันนี้ไปเก็บมาจากที่ต้นนะครับ
จริง
อันนี้ใบมะกรูด
ถึงบอกว่าตลาดที่ไหนไหนก็ไม่หวานเท่าที่นี่
อืม คือเราจะต้องคั่วรวมๆกันแบบนี้นะครับ
เออ
ก็ไม่เป็นไร มาทีหลังก็คั่วทีหลังนะครับ ไม่ยาก นี่นะครับ กลิ่นมันขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นมีรอยไหม้เป็นบางส่วนละ อันนี้ใช้ได้ละ เดี๋ยวเราไปทุบพอแตกนะครับ
น้ำจะเดือดแล้วกำลังโคลกแล้ว อ่าพอแล้วค่ะ
อ่า แค่นี้นะครับ อันนี้ตำพอแตก ตำพอแตก
เกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดเดียว เดี๋ยวมีอีกโครง
ป้าก็หิวนะครับ
ค่ะ
อันนี้ผมก็ใส่เครื่องเทศลงไปเลยนะครับ ที่เราตำเมื่อสักครู่นี้
ค่ะค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับ เราต้มเนี่ย เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือด น้ำเดือดก่อน น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงรสนะครับ แล้วก็ใส่ปลาเข้าไปนะครับ ก็ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ผงนี่ ไม่ได้ใส่หมดนะครับ เดี๋ยวเราใส่แล้วค่อยๆชิมนะครับ อันนี้น้ำมะขามเปียกนะครับ ใส่ไปเลย อันนี้จะเน้นออกเปรี้ยวนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วผมก็ใส่ปลาแห้งลงไปเลยพริกขี้หนูสดเพิ่มความเผ็ดเข้าไปเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะต้มสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที ตอนนี้นะครับ ตัวน้ำต้มโคล้งเรานี้ก็ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วกลิ่นได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ทุเรียนไปนะครับ ที่เราแกะ นี่แกะเม็ดออกแล้วนะครับ ก็ใส่ไปเลยครับ อันนี้เราก็จะต้มประมาณสักสามนาทีนะครับ ก็อ่าต้มต้มไปเลยนะครับ นี่ อ่า อ่า ได้แล้วมาเดี๋ยวผมตักเสิร์ฟในหม้อไฟก่อนนะครับป้า
อืม
อันนี้เดี๋ยวเราตั้งไฟไว้ได้แต่ว่าเบาๆได้นะครับ
อืมอืม เอามาค่ะอืม
อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเสิร์ฟ เดี๋ยวผมเลือกภูนี้ก่อน แล้วเราก็ตกแต่งด้วยพริกนะครับพริกที่เราคั่วเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็โรยด้วยผักชี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลาเมี่ยนต้มโคล้งทุเรียนหม้อไฟนะครับอ่าเดี๋ยวให้ป้าชิมนะครับนี่ป้าต้องชิมเส้นด้วยนะเส้นมันไม่เหมือนที่อื่นเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิมทุเรียนด้วย
อ่าถูกต้องป้าต้องชิมตรงนี้แหละเพราะว่ามันจะสุกใช้ช้อนตักไหมอ๋อ ถ้า
อร่อยจริงๆ
อ่าเห็นไหมโห
อืมอร่อยจริงๆข้าวเหนียวนุ่ม
รอดแล้ว อ่าเส้นเหนียวนุ่ม
น้ำกลมกลม
นี่โอเค
อืม
ผ่านไหมป้า
ผ่าน
อ่าผ่านนะครับอ่าเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟให้กับพี่ๆที่เขามารอเราอยู่นะครับอ่า
ผ่านเยี่ยมเยี่ยม เพิ่งกินครั้งแรกเนาะพอชิมแล้วรสชาติคือต้มโคล้งมันจะออกเปรี้ยวเผ็ดแต่พอชิมเส้นมันจะนุ่มเหนียวเรียนจะมีรสหวานกลมกล่อมมันมีทั้งหวานแล้วก็มัน
อืมอืม
เหนียว
อืม
มันก็เลยเกิดความนุ่มนวล
อร่อย อ่า
ก็เรียกว่า ภาษาชาวบ้านหรือคนทั่วไปก็เรียกว่าพอกินพร้อมกันแล้วมันนัว
วันนี้สนุกมากๆเลยครับป้าเนาะเอ่อเราได้ทำอาหารด้วยร่วมกันด้วยเนาะแล้วเราก็ไปเดินชมสวนด้วยกันด้วยนะครับวันนี้ผมขอบคุณป้ามากๆเลยนะครับนะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วไงเดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยผมจะมาชวนป้าทำอาหารอีกได้ไหม
ได้มาได้เลยค่ะ
นี่ <laughs> นะใครที่ชอบนะครับอยากจะให้ผมไปทำอาหารกับเนี่ยกับมืออาชีพแบบนี้นะครับก็แชร์คลิปนี้ด้วยนะครับนะครับกดไลค์รัวๆเลยทีเดียวนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามนะครับที่ YouTube Channel เชฟขวัญ engichef นะครับ